มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอ๋ มิรา ล่าสุดนะคะวันที่ 3 สิงหาคม 64 รายการโหนกระแสนะคะทางช่อง 3 โดยที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการได้เชิญคุณเอ๋ มิรา อายุ 24 ปีนะคะ อดีตภรรยาของครูไพบูลย์ ออกมาพูดคุยกันในรายการนะคะ โดยเอ๋เองนะคะได้เล่าเรื่องปมขัดแย้งเมื่อ 3 ปีที่แล้ว โดยเธอบอกว่าตนเองคบกับครูไพบูลย์นะคะ ตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่ยังไม่มีเงินกันเลยค่ะ ซึ่งกระต่ายนะคะเป็นนักเรียนที่คุณครูสอนอยู่ วันหนึ่งครูเห็นกระต่ายขึ้นร้องเพลงบนเวทีก็เลยกลับมาคุยกับตนว่า อยากจะปั้นเด็กคนนี้ตนก็สนับสนุน แม้ว่าจะต้องใช้ทุนเยอะตนเองก็ขายของออนไลน์เอาเงินมาช่วย support ค่ะ เวลาผ่านไปนะคะ จนกระทั่งต่ายเองเริ่มมีชื่อเสียง ครูไพบูลย์เริ่มมีเงินนะคะ ทั้งคู่ก็ไปทำงานด้วยกันบ่อยขึ้น จนวันหนึ่งนะคะ ตนเองเริ่มสงสัยเนื่องจากตนไม่สบายเข้าโรงพยาบาล แต่ครูบอกว่าจะพากระต่ายไปขึ้นเครื่องบินไปที่กทมเป็นครั้งแรก เขาก็พากันไปแต่ว่าตกเครื่องค่ะ ก็ซื้อตั๋วใหม่ แล้วบินจากอุดรไปกทมนะคะ พอกลับมาตนก็ออกจากโรงพยาบาลพอดีคิดว่าครูคงจะซื้อของอะไรมาฝาก แต่ปรากฏว่าครูบอกว่าไปซื้อรองเท้าให้กระต่าย ในคืนนั้นตอนประมาณตี 3ตนเองนอนอยู่กับลูก ครูเองเดินร้องไห้เข้ามาในห้องแล้วบอกว่ารักกระต่ายค่ะ ซึ่งครูเองขอรักกระต่ายต่อไปได้ไหม ตนเองจึงถามว่ามีอะไรกันหรือยัง ซึ่งครูก็ตอบว่ามีแล้วที่กทม เอ๋ชี้ลงทุนเคลียร์กับพ่อแม่ของกระต่าย แต่ว่าพ่อแม่ไม่แคร์นะคะ แถมโดนครูไพบูลย์ใส่ร้ายหาว่าเอ๋นั้นมีชู้ค่ะ จากนั้นนะคะเขาทั้งคู่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันโดยที่ไม่พาตนเองไปด้วยค่ะ ตนเองไปคุยกับพ่อแม่ของกระต่ายนะคะ แม่เขาก็ไม่สนว่าลูกจะมีความสัมพันธ์อะไรกับครูนะคะ สุดท้ายทนไม่ไหว ตนเองจึงขอหย่า เมื่อหย่ากันไปแล้วตนไปกินหมูกระทะกับเพื่อนผู้หญิงแล้วก็เพื่อนผู้ชาย แต่ว่าครูกลับไปโพสต์ลงใน Facebook ว่าภรรยามีชู้เป็นเหตุผลในการหย่าได้หรือไม่ ตนเองจึงโพสต์สวนไปว่าเขาต่างหากที่มีคนอื่นมีความสัมพันธ์กับกระต่าย แต่ตนกลับโดนแฟนคลับของกระต่ายต่อว่าจนครอบครัวของตนแทบไม่กล้าไปสู้หน้าใครค่ะ เพราะว่าคนเองตาหน้าว่าตนเองมีชู้ตลอด ตนเก็บมา 3 ปีกระทั่งเขาแถลงข่าวเรื่องมีลูกกัน จึงได้โพสต์ไปว่า 3 ปีที่รอคอยขอบคุณฟ้าที่มีตา เพราะทำให้หลุดข้อครหาเรื่องของการมีชู้นะคะ ที่ผ่านมาครูมาหามาขอคืนดี และบอกว่าอยากจะมีลูกกับเออีกคนนึง เขาเอาเรื่องของกระต่ายมาเล่าให้ฟังว่าไม่ดีอย่างโน้น ไม่ดีอย่างนี้ ที่เอรับฟังพี่ตลอดมาเอต้องการวันนี้ วันที่ทุกคนจะรับรู้ว่าพี่ชั่วขนาดไหน มันเจ็บเกินกว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะรับได้ แกนอกใจฉันแล้วยังไปหาว่าฉันมีชู้ เอฝากถึงครูไพบูลย์ค่ะ ที่ผ่านมาครูมาหามาขอคืนดีและบอกว่าอยากจะมีลูกกับเออีกคนนึง เขาเอาเรื่องกระต่ายมาเล่าให้ฟัง เอต้องการวันนี้ค่ะวันที่ทุกคนรับรู้ว่าเขาชั่วขนาดไหน เออยากจะฝากถึงครูไพบูลย์นาทีที่เผชิญหน้าเอแล้วก็ครูไพบูลย์ เดือดแรงจนสายหลุดค่ะ ระหว่างนั้นทางรายการพยายามติดต่อครูไพบูลย์ไปนะคะ แต่ว่าโทรไปหลายสายไม่รับจนเอบอกว่าเขาคงอ่านสคริปต์อยู่ ทีมงานติดต่อไปเรื่อยๆกระทั่งครูรับสาย หนุ่มกรรชัยจึงถามว่าจริงหรือไม่ ที่โพสต์ว่าเอมีชู้ ครูเองบอกว่าตอนนั้นเราต่างคนต่างมีอารมณ์ก็เลยโพสต์ไปแบบนั้น จังหวะนั้นค่ะเอก็เลยสวนขึ้นมาว่ารู้ได้ยังไงว่ามีชู้ ผู้หญิงทุกคนมีเพื่อนผู้ชายกันทั้งนั้น แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงไปด้วย ซึ่งครูก็เงียบไปนะคะ หนุ่มกรรชัยถามขึ้นมาว่าเมื่อ 3 ปีก่อน ครูเองยอมรับกับเอว่ามีความสัมพันธ์กับกระต่ายที่กทมจริงหรือไม่ ครูตอบว่าจริง จากนั้นครูก็ถามย้ำว่าอะไรนะ และเมื่อถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งครูเองพยายามเลี่ยงที่จะตอบและบอกว่าไม่ค่อยได้ยินนะคะ เอจึงฟาดกลับไปว่าไปอ่านสคริปต์ก่อน ครูยืนยันว่าไม่ได้อ่านสคริปต์ แต่เมื่อถามอะไรไปครูก็เหมือนเงียบไม่ตอบคำถาม หนุ่มกรรชัยก็เลยพูดขึ้นมาว่า สัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหม เดี๋ยวคงสายหลุดแล้ว สายหลุดแล้ว สายหลุดแล้ว ซึ่งสายก็หลุดไปจริงๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เอ๋มิราได้ยืนยันว่าที่ออกมาพูดเพราะว่าต้องการให้รับรู้ว่าตนเองไม่ได้มีชู้นะคะ และต้องการให้คนรับรู้ว่าครูเป็นคนอย่างไร ซึ่งตอนนี้ตนไม่ได้รักครูแล้วค่ะ move on แล้ว และมีแฟนใหม่แล้วอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ